เบาะสวยๆนะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าเอาไปใช้งาน เอาไปใช้งานมันแบบว่า
จะลดสเปคหรือว่าเปลี่ยนล้อไม่เอาล้อเราคุยกันได้ใช่ครับ
จะ อ่าได้หมด หรือว่า งาน service นี่ทางร้าน
งาน service ก็รับครับ
ก็รับนะเออก็
งาน service ก็ต้องจองคิวผ่านไลน์ครับ ชื่อเพจ SpindogBike ครับ
ออ SpindogBike โอ้อยู่ตรง
ใช่ครับเป็นเจ้าเดียวกันครับ แต่แค่ของล้นครับ
เจ้าเดียวกัน อืม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่สองหมื่นห้านะครับ ไซส์ไซส์อะไรไม่รู้ครับ ไซส์สิบหกนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยขอเบอร์โทรไลน์อีกทีนะครับ
ได้ครับ
อ่าครับผม อีสตันนะครับ สองหมื่นสองชุดขับ สแลมนะครับ สแลม ตัวนี้ก็จะมีเฟรมนะครับ สวิปนะครับผมหมื่นห้านะครับ อยากได้ตัวไหนแบบไหนยังไงก็สามารถมาทักทายได้ครับ เดี๋ยวค่อยอขอเบอร์โทรรายละเอียดนะครับ Infinity สามพันห้า นะครับ
Carbon ครับพี่ Carbon ครับ เกียร์หนึ่งศูนย์ห้าห้าพันแปดครับ
อันนี้สองหมื่นห้านะครับ เป็น Aero เนาะ
เป็นเป็นสกูตเตอร์เป็นออราวครับผม
ออราวเนาะ
ออราวใช่ครับ
ได้ทั้งทางเรียบและขึ้นเขา
ทางเรียบใช่ครับผม ของชาลี หาต้องวัดข้อนอนก่อน
นะครับ สนใจนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ
ตัวนี้จะได้เป็น part Carbon ซะส่วนใหญ่เลยครับ
part Carbon ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือเราแต่งแต่งเองหรือว่าได้มาจากลูกค้ามาครับ
เป็น อ๋อ แต่งเองด้วยครับ
แต่งเองด้วย
ใช่ครับ
อ่า ชอบสไตล์ประมาณนี้
ใช่ครับ
ก็ปั่นเองด้วยนะครับ นี่สองหมื่นห้า
Aero
แล้วก็ไม่ไม่ใช่แค่มีแค่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามก่อน แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม ครับผมชื่อซูมนะครับ ก็ทำเพจตอนนี้ก็มีเพจขายของจักรยานมือสองครับ ชื่อเพจ SpindogBike ครับ
อ๋อ SpindogBike โอ้อยู่ตรง
ใช่ครับเป็นเจ้าเดียวกันครับ แต่แค่ของล้นครับ
เจ้าเดียวกัน <laughs>
ก็เลยว่ามาลงตรงนี้บ้างครับ
อ๋อ ช่วยช่วยกัน ช่วยช่วยกัน SpindogBike นะครับผม
ใช่ครับ
ก็นี่ อันนี้อีกอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนะครับทีมงานเดียวกันนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
ตัวนี้ออราวใส่เป็นเขาเรียกว่าปั่นได้ทั้งทางเรียบขึ้นเขานะครับผมก็
ใช่ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Infinity นะครับใช่ไหมครับไซส์เท่าไหร่เอ่ย
ใช่ครับ เป็นเฟรมไซส์ สี่สามจุดห้า ครับ ไซส์เล็กเลยครับ
สี่สิบสามจุดห้า
ใช่ครับ
อื ม
เป็นอลู
ราคาก็ไม่ได้แพงเนาะราคาแบบ
ใช่ครับสามพันห้าจับต้องได้เลยครับ
สำนัก ก็คือซื้อไปเอาแบบว่า สมมติว่าคนที่เขาแบบเริ่มต้นอยากได้เฟรมดีๆ
เริ่มต้นได้เฟรมอลูดีๆหน่อย
เอ่อ
แล้วก็อะไหล่ดีๆหมื่นต้นๆก็
อ่าฮะ สมมติว่า สมมติว่าอยากอยากได้เฟรมตัวนี้ทางร้านเราก็มีพวก
มีจัด part พวกอะไหล่ชุดเกียร์
จัดให้ อยากได้เซ็ต
ได้ตามงบ
เซ็ตเท่าไหร่ยังไงราคาเท่านี้ได้ไหมเราก็สามารถจับต้องตั้งได้นะครับผม
ใช่ครับ เริ่มต้นอยู่ที่แปดพันเก้าครับประมาณ
แปดพันเก้านะ
ใช่ครับ
อ่า
ต้นประกอบพร้อม
อืมพวกอ่าลูกเขาเรียกอะไรลูกปืนนะเป็นแบริ่งอยู่แล้ว
ปืนเป็นแบริ่งครับ แกนยี่สิบสี่ครับ
แกนยี่สิบสี่ Shimano
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ก็สวยๆนะครับก็เขาเรียกว่า
Infinite Infinite Time Pro full carbon ทั้ง คัน
full carbon ทั้งคัน
ใช่ครับ
อืม
ได้ล้อฮาวี่
ล้อฮาวี่อ่า
ใช่ครับ ล้อขึ้นเขา
ขึ้นเขาโอ้โหราคาตัวนี้เท่าไหร่นะ
อ่า ราคาตามป้ายเลยครับ
ทำป้ายเลยเนาะ
ใช่ครับ สองหมื่นสอง
พูดคุยได้ต่อรองได้เนาะ
ถามว่าต่อรองต่อรองได้ครับพี่
พูดคุยได้พูดคุยได้นะครับผมถ้าสนใจรายละเอียดอยากได้แบบไหนยังไงอยากจะอยากจะเพิ่มอยากจะอัปเกรดหรือว่าจะ
ใช่ จะลดสเปคหรือว่าเปลี่ยนล้อไม่เอาล้อเราคุยกันได้ใช่ครับ
จะ อ่าได้หมดหรือว่า งาน service นี่ทางร้าน
งาน service ก็รับครับ
ก็รับนะเออก็
งาน service ก็ต้องจองคิวผ่านไลน์ครับ
ต้องจองคิวผ่านไลน์เพราะว่า
ใช่ครับ เพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะครับ
อืมเพราะว่าพวกนี้งานละเอียดนี่คือเขาเรียกว่าการเราต้องใช้เวลานะครับผมเพราะว่า
ใช่ครับปล่อยปล่อยงานไม่ได้ครับ ถ้างานละเอียด
มันหยาบๆเดี๋ยวมันจะ
ใช่
ไม่ไม่เสียชื่อนะครับผมโอเค
ครับผม
แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่ามีแค่จักรยานเฟรมก็จะมีพวกเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแบรนด์ high-end เลยครับ
อ๋อ
แบรนด์นำเข้า Rapha
ครับผม
แมปครับ แล้วก็มีเป็นแบรนด์ไทยที่เป็นว่าผ้าอิตาลีก็เป็น Untitled ครับ ประมาณนี้ครับ
อันนี้โชว์หน่อยครับ
ได้ครับ รุ่นประมาณ
present ได้เลยครับอืม
ครับก็เป็นผ้าอิตาลีนะครับ ก็ใส่ดีครับ
แบบว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าร้อนเพราะงั้น
ใช่ครับคือ
ระบายความร้อนได้ดีประมาณนี้
ถ้าเทียบก็เทียบกับแบรนด์ high-end ได้ครับ เพราะเป็นผ้าอิตาลี
อ
ใช่ครับ
ืม
ประมาณนี้ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่
ตัวนี้อยู่ที่พันห้าบาทพันห้าร้อยครับผม
พันห้า พันห้าร้อยบาทนะครับผม
ครับผม เป็นของใหม่มือหนึ่ง แต่ถ้าโซนนี้ก็เป็นมือสองเกรด high-end
อ๋อมือสองเกรด high-end
ใช่ครับ
มือสองนี้ราคาเท่าไหร่ครับสำหรับคนที่เอ่อดูอยู่ครับ
ด้านหน้าเริ่มต้นพันเจ็ดพันห้าครับ เอ้ยพันหนึ่งครับ โทษทีครับ
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาท ด้านนี้พันเจ็ดครับผม
พันเจ็ดอืมประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ มี มีหลายไซส์ครับ
หลายไซส์หลายขนาด
ลองทักมาถามกันได้ครับ
ครับผมเดี๋ยว
จัดส่ง
จัดส่งฟรีด้วย
ใช่ครับผม
นี่สำหรับคนที่อยากได้เสื้อเขาเรียกอะไรเอ่อคุณภาพดีๆราคา
เสื้อปั่นเกรด high-end มือสองสภาพดีได้ครับ
มือสองอ่ะ ก็ SpindogBike
ใช่ครับทักไปในเพจได้เลยครับ
นะครับผม อ่า ถ้าอยากได้แบบว่างาน service งานแบบว่าอัปเกรดทำตกแต่งจักรยานก็ นี่ได้เลยนะครับผมอันนี้
ใช่ครับ เข้าไปสอบถามจองคิวได้เลยครับผม
เบาะก็จะมี หลากหลายราคานะอย่างที่เราเคยทำคลิปกันไว้แล้วนะครับผม
ครับ
ของแท้แน่นอนนะครับราคา
ใช่ครับ
ถูกๆนะครับผมอยากได้เบาะสวยๆแบบทำให้รถเรามี ความคลาสสิกความสวยความเก๋ความแบบ ไปจอดตรงไหนยังไง
หรือว่าลดอาการบาดเจ็บก็ปรึกษาเรื่องการใช้เบาะได้ก่อนครับ
อ่านะครับผมเพราะว่าสรีระของแต่ละคนมัน
ไม่เท่ากันครับ
ไม่เหมือนกันนะประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกภาษานั้นเขาเรียกจะ
ใช่
fitting ใช่ไหมไม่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 
fitting
ถ้าพี่พี่พูดผิดพี่ขอโทษนะ
ครับผม
อ่าอันนี้ อ่าเริ่มต้นอยู่ที่แปดร้อยใช่ไหม
วันนี้เอามา แปดร้อยทุกใบเลยครับ
แปดร้อยทุกไมล์เลยนะครับผม
ใช่ครับยกเว้น Carbon ขอทำสงวนตรงนี้เป็น Carbon คอสองพัน
อันนี้ Carbon ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม อันนี้คือแปดร้อยแปดร้อยนะครับ
ครับ เป็นรางเคี้ยม มีความยืดหยุ่นมากกว่ารางอลูปกติครับ
อืม
สอบถามได้นะครับผม
เบาะสวยๆนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าเอาไปใช้งาน เอาไปใช้งานมันแบบว่า คือน้ำน้ำหนักจะต่างกันเลยต่างกันเยอะไหมน้ำหนัก
จาก Carbon ไป
แต่สองตัวเนี้ย
รางเทียมต่างกันอยู่ครับ
ต่างกันเยอะใช่ไหม
ต่างกันหลักกรัมได้ครับหลัก
อืมแต่แบบว่ารู้สึกแบบจับมาแบบรู้สึกได้เลยอะนะครับผมก็เขาเรียกว่าสินค้าดีๆอยากจะให้แนะนำนะครับผมตลาดนัดทีโอทีนะครับเปิดทุกวันเสาร์แรกของเดือนนะครับอาจจะถ้าเกิดสมมติว่าโควิดมาก็อาจจะ หยุดไปบ้างนะนะครับผม นะครับแต่ก็ สามารถติดต่อที่เพจได้เลยนะครับก็จะมีสินค้าดีๆที่อยากจะให้ในคำแนะนำนะครับผม ของเราก็จะเป็นพวกแบบ คัดเกรดนะครับ โอเคก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สอบถามได้นะครับ